สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเสียงเอฟเฟกต์เบามากเลยพอโอเค เดี๋ยวจะมาตีบวกตำนานกันในงบสิบล้านนะจะไม่ได้แล้วมัน อี พี ที่เท่าไหร่ เรามีอยู่โอ้ยเกือบโดนชนเรามีอยู่สิบเอ็ดล้านเราจะตีให้หมดเลยเราต้องเป็นสิบเอ็ดล้านแล้วตอนนี้เราบวกเจ็ดนะ เราจะตีขันนี้เลยเรามีเซ็ต โอเค เจ็ดล้านเอ้ยบวกเจ็ดเราจะไปถึงระดับไหนนะ จากเจ็ดในงบ สิบ เอ็ม เราจะไปกันอย่างช้าๆนะทุกคนไม่ต้องรีบนะเรามีแค่นี้เดี๋ยวคลิปมันจะจบไวถ้าเรากด skip กด skip เนี่ยแป๊บเดียวจบแน่นอนโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเจ็ดไปแปด ซื้อกระแตกดีไหมเอ้ยซื้อไม่ต้องตีสดคนมันจะติดอ่ะเอาจริงปะ โอเค แล้วใจเย็นๆทุกคน หกไปเจ็ด ง่ายๆ easy สบายสบายอยู่แล้วอันนี้ ห้าไปหกง่ายๆเหมือนหกไปเจ็ดเหมือนเจ็ดไปแปด เออ ผมว่าเจ็ดไปแปดผมซื้อไอ้นั่นมาดีกว่า โกคิดเนี่ย โอ้ย เยอะหกไปเจ็ดก็ยากแล้วว่า เหมือนเอาเงินมาเผา เออ เจ็ดหน่อยเจ็ดหน่อย เออผมว่าผมยิงเอาโกคิดละ เราใช้เลยแปดเก้าสิบสิบเอ็ด เปลืองเปลืองไป เอ๊ะไม่ดีด้วย เท่าไหร่วะ โกคาคิดเก้าแสนไม่คุ้มอ่ะยิงเองคุ้มว่ะ คุ้มกว่าจริงปะวะใช่หรือซื้อวะ เฮ้ยแต่มันบวกแปดเองอ่ะมันเปลืองวะ เออลองใช้ดู ถ้าติดก็คุ้มอ่ะเออแค่นั้นแหละ เฮ้ยคุ้มโอเคงั้นเอาอีก ซื้อซื้อซื้อ ค่ะโอเค เราอย่าไปเสียดายดีกว่าบวกแตกนะ โอเค ซื้อโอนี่เจ็ดชิ้นหกแสน โอเคได้มาอีกหนึ่ง ไป บวกเก้า ไปลูกพ่อ โอ้โหแต่ จะซื้อดีว่าเปลืองนะ ไม่ต้องแบบตีๆไปเหลือห้าล้านเอง เออบวกบวกเก้าขอแล้วกันบวกเก้า เหลือแปดชิ้นได้อยู่ งั้นบวกเก้าสี่สิบเอ็ดเราซื้อแล้วกันนะโอเคไหม อี พี เนี่ยจะจบลงในการบวกสิบเอ็ดติดแบบง่ายๆด้วยงบไม่เท่าไหร่ ไปเพื่อนรอยนี้พูดจบก่อนการซื้อพลังเองเรารู้แล้วแล้วกด โอ้โห แต่อีกแล้ว บวกแปด โอ้โห เอ้ย หนักหน่วง บวกเก้ามันยากจังวะแล้วเมื่อกี้มันกระตุกนิดนึงแตกนะปกติแล้วอะติดเฉยนั่นแปลว่ากระตุกคือติด ไอ้กระตุกกระตุกนี้ติดติดแน่นอนถ้ากระตุก สูตรไหนวะเนี่ยกระตุกแล้วติด รถกระตุกกับรถติด เอ้ยรถติดก็คือการจราจรติดขัดนะ บวกเก้าหนึ่งไม่ใช่กี่อันไม่ติด ไม่ติด ติด เงินเราจะหมดแล้วไง แต่เดี๋ยวนี้อาจจะซื้อไม่ได้แล้วเกลี้ยงแล้วเงิน โอเคบวกเก้านะ ไป เอ้ย มาบวกสิบบวกสิบ ซื้อเลยแล้วกันอ๋อแล้วมันได้บวกสิบแล้วบวกสิบเอ็ดไม่ได้ด้วยเนี่ย ไป อุ้ย อุ้ย อุ้ยแล้วแล้วแล้วกูไม่มีเงินแล้วเดี๋ยวก่อน มันมันขาดอีกหลายล้านอยู่ เอายังไงดีเอาชิบหายแล้ว เอา อู้ แล้วมันต้องจบคลิปตรงนี้เหรอวะ แล้วแล้วชิบหายแล้วเงินมันไม่พอ โอเคทุกคน ผมจะทิ้งความคาใจนี้ให้กับทุกคนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า <laughs> ยังไม่มีตังค์เงินมันหมดแล้วอะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณที่ติดตามชมกันมาตลอดคลิปหน้า เชื่อเดี๋ยวคลิปนี้ดีวะ ให้มันสุดๆไปนะ มันไม่มีแล้วว่าเออคลิปหน้าแหละโอเคทุกคนวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับบายบาย เออฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วย